สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับก็วันนี้เป็นเมนูนี่เลยครับ ผัดกะเพราหมึกสายนะครับใช้ตัวกำลังดีนะครับไม่ต้องใหญ่มาก1ถ้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมนะครับโขลกเอาไว้ พริกจินดาแดงครับผมโขลกแหลกเหมือนกัน ใบกะเพราอันนี้ใช้ใบกะเพราที่บ้านโจ๊กเองก็จะ แคะแก่นนิดนึงครับไม่สวยเหมือนกะเพราตลาด อันนี้น้ำปลานะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันเล็กน้อยสำหรับผัดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะต้องลวกเจ้าหมึกก่อนฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เตาเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา น้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะเอาหมึก ลงไปลวกเลย ไฟแรงนิดนึง ครับลวกไม่ต้องนานนะครับ คือลวกให้มันพอสุกแล้วก็ให้มันเด้งไม่หดนะครับโอเคนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ใน น้ำเย็นแบบนี้นะครับ งั้นไม่ใช่ น่าจะไม่ค่อยชัดนี่นะครับลวกไว้ในน้ำเย็นมันจะได้กรอบเด้งนานๆนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราตั้งกระทะพร้อม ผัดกันดีกว่า นี่นะครับเพื่อนๆพอเราลวกเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะพร้อมผัดแล้วส่วนตัวโจ๊กจะผ่าเอาข้างหลังมันออกด้วยนะครับ ไอ้ตรงที่เป็นตุ้มๆข้างหลังมันนะเอาพวกไส้พวกอะไรมันออกด้วย โอเคเริ่มเลยครับก็เดี๋ยวเริ่มจากน้ำมันนะครับ ลงไปเลย เราจะขออนุญาตเปิดที่ดูดควันนิดนึงเพราะว่า มันฉุนมาก <laughs> ผัดกะเพรา เสร็จแล้วนะครับก็เป็น กระเทียมนะครับที่เราโขลกไว้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนที่จะหอม เสร็จแล้วก็นี่ครับของฉุนมาแล้วพริกนั่นเอง ผัดให้หอมก่อนนะครับเพื่อนๆมันจะได้ ดับกลิ่นเหม็นเขาเรียกเหม็นเขียวของพริกไปด้วย แล้วก็ความหอมมันจะลงไปปนที่น้ำมันนะครับ โอเคตรงนี้เร่งไฟได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหมึกลงแล้ว นี่ครับ หมึกที่เราลวกเอาไว้แล้วเมื่อกี้ เราลวกไว้จนหมึกเริ่มสุกแล้วนะครับฉะนั้นเราจะผัดอีกไม่นานแล้วนะครับ หมึกประเภทนี้มันจะออกกรอบๆกรุบๆที่เขาเอาไปเสียบไม้ย่างไม้ละ5 บาทสมัยก่อนเนี่ยประมาณอันนี้เลยโจ๊กชอบทานมากทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆโอเคครับเริ่มปรุงรสนะครับน้ำปลานะครับ น้ำมันหอยนะครับ <coughs> ฉุน ซีอิ๊วดำครับ <coughs> อ๋อไม่ไหวแล้ว น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ ลดไฟลงนิดนึง เดี๋ยวจะแรงเกิน นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นใบกระเพรา ถ้ามันแห้งไปหยอดน้ำนิดหน่อยได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าหมึกอันนี้เนี่ย น้ำมันจะไม่เยอะมากนักเพราะว่าเราลวกไปแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยปิดไฟได้ครับ โอ้ยฉุนมากตอนนี้ ก็เดี๋ยวส่วนผสมจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็ลองทำทานดูลวกหมึกก่อนสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็น็อกน้ำเย็นมันจะได้กรอบเด้งนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากตอนนี้ฉุนมากครับขออนุญาตออกไปนอกบ้านก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องไอโจ๊กด้วยนะครับจะได้มีเมนูอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผม สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ